สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิมนะครับ แล้วก็สวัสดีไปทางเพจ Facebook เพจเชฟทิปคนเดิม เก้าเก้า นะครับ งวดที่แล้วพ่อปู่ศรีสุโธนพเก้าเก้าเศียรนะครับ เกือบจะมา สาม ตัว เก้าเก้าแปด นะครับ ได้ เก้าแปด ตรงๆนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตอนจุดเสร็จเนี่ยเหลือ แปด กับ เจ็ด ชัดเจนมากๆนะครับ ก็เลยได้ทั้ง แปดเจ็ด ได้ทั้ง เก้าแปด นะครับ เอาละครับ หลายๆท่านบอกว่าอยากจะแก้บนกับพ่อปู่นะครับ เพราะว่า เพราะว่าวันนี้วันพระนะครับ เดี๋ยวทางเชฟก็จะทำพิธีขอต่องวดกับพ่อปู่ในงวดของวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ หลายๆท่านบอกว่าอยากจะได้ช่องทางการติดต่อนะครับ อยากจะร่วมแก้บนนะครับ ก็แอดไลน์ได้เลยนะครับ จะสแกนนะครับ หรือว่าจะแอดเป็น ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ก็มีแอดนำหน้านะครับ ใส่แอดนำหน้าเป็น หกเก้าห้า ตัว แซด บี โอ พี เอ็ม นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ นะครับ หรือว่าจะไปที่หน้าเพจ Facebook นะครับ ทักที่ที่กล่องข้อความได้เลยนะครับ เพจ Facebook ก็จะเป็นรูปแมวนะ รูปแมว รูปน้องดีเวอร์นะครับ แล้วก็เป็นภาษาไทยที่เขียนคำว่าเชฟทิปคนเดิม เก้าเก้า นะครับ ทักที่กล่องข้อความได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะร่วมแก้บนนะครับ เอาละครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันพระนะครับ เดี๋ยวบ่ายๆเย็นๆนะครับ เดี๋ยวเชฟก็จะไปซื้อเครื่องแก้บนนะครับ แล้วก็จะมาขอต่องวดนะครับ สำหรับท่านไหนที่อยากจะแก้บนกับองค์พ่อปู่นะครับ ก็สามารถร่วมได้ทักกล่องข้อความได้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันบ่ายๆเย็นๆนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นต่องวดกันนะครับ ก็จะเป็นงวดที่ห้านะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันหลังจากไปซื้อเครื่องมาก่อนนะครับ เนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังแนวทางข้อมูลตัวเลขก็อาจจะเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ เดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ